สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำการเปลี่ยนคอพัดลม ฮาตารินะครับ สิบหก นิ้วนะครับ อันนี้ก็เป็น คอที่มีปัญหาครับคือล็อกไม่อยู่พอกดลงแล้วมันก็ดีดขึ้นนะครับ คือมันมันอาการมันน่าจะฉีกนะครับอันนี้ เพราะว่ามันล้มมา อาจจะเกี่ยวสายหรือมัน ล้มนะครับคอมันหักนะครับ เราก็ซื้อตัวนี้มา แต่ไม่ใช่แต่สีไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่ารุ่นแบบเดียวกันนะ นี่ชมพูนี่เทาก็มีรุ่นนี้สีนี้สีเดียวนะครับ อันนี้เราจะมาเปลี่ยนนะครับ อันนี้เราก็ถอดจากตัวมอเตอร์นะครับ ถอดออก ปกติตัวนี้มันก็จะสวมอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ มันก็สวมอยู่นะครับ แล้วก็จะมีก้านก้านนี้ก็ต่อเลยนะครับเราก็ถอดออกมา เพราะเราจะเปลี่ยน มันตรงนี้ ในนี้มันก็จะมีสปริงนะครับแล้วก็น็อตล็อกนะครับ เวลาเราถอดเราต้องระวังสปริงกับลูกปืนนะครับมัน ลูกปืนมันก็จะดันเข้ารูเนี่ยเพื่อล็อกแต่ละตำแหน่งนะครับ ตอนนี้ มันชำรุดใช่ไหมลูกปืนมันไม่ตรงเลยเพราะว่าตัวนี้มันมันหักนะครับ เนี่ยมันล็อกไม่อยู่ เพราะว่า รูนี้กับร่องลูกปืนไม่ตรงกันนะครับเราก็จะมาทำ เปลี่ยนครับซื้อมา ประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทนะครับตัวนี้ คอพัดลม ฮาตาริสิบหก นิ้วนะครับ เรามาแกะของเก่านะครับที่มีปัญหาครับ ล็อกไม่อยู่นะครับ เราก็จะทำการ อุปกรณ์ก็จะมีไขควงนะครับ ไขควงแฉกนะครับแล้วก็กุญแจนะครับ จริงๆตัวนี้ไขควงแฉกก็ก็ต้องใช้เบอร์เบอร์ใหญ่เลยนะครับเนี่ยหัวใหญ่ๆมันจะได้เต็มนะครับ เนี่ยหัวมันจะได้เต็มนะครับ แต่ถ้าถ้าเราไม่มีแล้วก็ใช้ประมาณนี้ก็พอได้แต่เราต้องแค่จับนะครับตัวนี้ เราแค่จับแล้วก็ใช้ ฝั่งนี้ใช้ตัวนี้คลายออกนะครับไม่งั้นมันจะหมุนตามกันนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ตัวเล็กจะได้ สะดวกนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้หมุน นะครับถ้าไม่เคยถอดมันก็จะแน่นหน่อยอันนี้ผมถอดมาบ้างแล้วนะครับ ก็คลายออก เวลาเราถอดต้อง อันนี้ออก ต้องระวังลูกปืนกับสปริงหล่นนะครับมันจะมีตัวนี้นี่นะครับ อันนี้ ออกเลย อันนี้ถอดไม่หมด นะครับ อันนี้มันฉีกขาดนะครับ แล้วก็ถอดลูก สิ่งที่ใช้ก็คือสปริงนะครับแล้วก็ต้องถอด นะครับสปริง อันนี้ก็มันมันเนี่ยปกติมันต้องเป็นอย่างนี้ครับ นะครับมันต้องเป็นอย่างนี้อันนี้มัน โดน ล้มมานะครับ อาจจะโดนเตะหรือเกี่ยวสายอะไรพวกนี้ มันฉีกนะครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับ ถ้าจะเอาสีเทาไม่มีครับมีแต่สีชมพูก็ใช้ได้ครับมันเป็นรุ่นเดียวกัน ประมาณ สี่สิบห้าสิบนะครับก็แล้วแต่บางที่นะครับตัวนี้ ซื้อมาใหม่มันมันจะมีตรงนี้ครับ ต้อง บางทีของก็ทำมาเทียมมันมันก็ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ ตรงนี้ตรงร่องสปริงนี่ บางทีมันมันตื้นเกินไปเราต้องใช้คัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์ขูดขูดเพื่อ เพื่อให้สปริงเดี๋ยวผมจะใส่สปริงให้ดูนะครับ นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าบ่าบ่าตัวนี้ไม่ลึกเนี่ยสปริงมันจะโผล่ทำให้เวลาเราดัดคอเนี่ยมันมันจะยากนิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะ ใช้คัตเตอร์นะครับ ใช้คัตเตอร์ มาแต่งแต่งต้องร่องนี้นะครับ เพื่อให้ เพื่อให้สปริงมันไม่โผล่นะครับส, สปริงมันต้องเรียบเรียบกับตัวนี้เลยครับ ถ้าถ้ามันไม่เรียบเนี่ยเวลากด เวลากดเนี่ย ลงรูสุดท้ายเนี่ยมันมันจะไม่ถึงนะครับ เรากดอาจจะได้สองรูสามรูแต่รูสุดท้ายมันจะไม่ถึงเพราะว่าสปริงมัน มันเหมือนกับมันปีนอยู่นะครับนะครับ ถ้าเป็นของ ถ้าเป็นของมา มากับตัวเนี้ย บ่ามันจะลึกอันนี้ บ่ามันจะลึก แต่ถ้าของที่เราซื้อ ซื้อมาใส่บางบางอันเหมือนกับ มันจะตื้นไปหน่อยเราต้องเอาคัตเตอร์มาแต่งนะครับ วิธีใส่ก็แค่เอาสปริงตัวนี้มาใส่ นะครับ สปริงของเก่าเอามาใส่นะครับ ตรงนี้มันก็จะเข้าบ่านี่พอดี ครับ นะครับก็ใส่ไม่ยากเข้าบ่า ตัวนี้ เราสังเกตรูนะครับรูนี้ต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับเนี่ย อันนี้รู รูใส่สปริงกับลูกปืนนะ ให้มันตรงกับรูนี้ แล้วก็สปริงเดิมครับใส่เข้ารูนี้ นะครับ แล้วก็ ลูกปืนนะครับลูกปืน ใส่เข้าไปนี่นะครับ ตรงนี้ เพราะว่าลูกปืนมันก็จะดีดดีดมาตามรูนี้เพื่อล็อกตำแหน่งนะครับ อันนี้เราก็ใส่ ครับ ใส่ฝั่งนี้ก่อน นะครับแล้วก็ เอาตัวนี้สอดขึ้นมา ก็ไม่ค่อยยากครับใส่ก็ไม่ไม่ยาก โยกหาตำแหน่ง อันนี้เอาลูกปืนออกก่อนเดี๋ยวหล่นแล้วก็มาใส่ฝั่งนี้ให้ได้ อาจจะดูไม่ตรงนะครับต้องหา หาตำแหน่ง ต้องต้องรูตรงๆนะครับถ้ารูตรงมันก็เข้าแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็เบอร์สิบใส่ครับ ต้องหาข้างที่มันหมุนเข้าง่ายที่สุด อันนี้ขันขันพอแตะๆไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งขันแน่น แล้วเราก็ อันนี้มาใส่ นะครับ สปริงแล้วก็ลูกปืน แล้วก็กดเข้ามา ต้องเอามือกดกดเม็ดให้ลูกปืนให้ลงไปนะครับ ลูกปืนมันก็จะมาล็อกตามตำแหน่งนี้ครับ ลูกปืนมันก็จะมาล็อกตามตำแหน่ง พอเราเลื่อนไปลูกปืนมันก็จะลงนะก็จะมาล็อกตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สาม ที่มันไม่ล็อกเนี่ยเราอาจจะรัดตัวนี้ยังไม่แน่นนะครับถ้าเรารัดตัวนี้แน่นเนี่ยตัวนี้มันตำแหน่งนี้มันก็จะล็อกนะครับ คือถ้าเรายิ่งยิ่งเอาปุ่มเนี่ยสปริงมันจะแข็งเพราะว่ามันมันถูกบีบนะครับเนี่ย มันถูกบีบเข้ามาครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นเราก็อย่าไปงุ้มพัดลมต่ำมากนะครับเพราะว่ามันจะ ปุ่มสุดท้าย เหมือนเหมือนพัดลมเนี่ยถ้าเราไปงุ้มมันมากเนี่ยมันมันเหมือนกับเหมือนกับ ตัวนี้เราถูกงัดมาเต็มที่สปริงมันก็เบ่งตัวนี้มันอาจจะชำรุดได้ง่ายนะครับ ก็ไม่จำเป็นก็อย่าไปงุ้มงุ้มมามากเพราะว่ามันทำให้สปริงมันเบ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยรัดตัวนี้แน่นอีกที แต่ เวลาเวลาเราใส่ครบนะมันก็จะไม่หนักนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นมอเตอร์ สวมอยู่นะ ตรงนี้มันก็จะเป็น อ๋อ ปิดข้าง นะครับ ตัวนี้เวลาหักมันก็จะง่ายเพราะว่ามันมันมีตัวนี้หน่วงนะครับ แต่ถ้าเราช่วงเรานี้เรามาเช็คมันอาจจะยากนิดนึงแล้วก็รัดรัดให้พอตึงครับ ประมาณนี้ ตึง นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ ส่วนตัวนี้ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ นะครับใส่ให้ เข้าที่ นะครับ ตัวนี้ ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ นะครับ แล้วก็ไปใส่อันนี้ก็ไปยึดกับขา นะครับ นี่คือเปลี่ยน ของเก่ามันก็ฉีกนะครับนี่หัก คือถ้าเราจะซ่อมมันมันก็ได้แต่มันก็ไม่ชัวร์เราเราก็บีบเข้าแล้วก็เอาหัวแรงจี้ๆให้มันติดกันแต่มันก็ไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่รู้มันจะทนหรือเปล่าแต่ถ้าเราอยู่ใกล้แล้วก็ซื้อมาเลย สี่สิบห้าสิบ บาทก็ไม่แพงนะครับ ครับนี่คือวิธีการเปลี่ยน คอพัดลมนะครับคือถ้าเรา พอเราไปประกอบแล้วมันเรากดแล้วมันยังดีดอยู่นะครับถ้ามันดีดไม่ล็อกอ่ะเราก็อัดอัดตัวนี้เข้าไปอีกสัก ครึ่งรอบเพื่อให้มันแน่น ตัวลูกปืนมันก็จะล็อกอยู่เพราะมันจะไปบีบตัวนี้เข้าไปนะครับ เวลาประกอบ นะครับตัวนี้มันก็จะอยู่ตำแหน่ง นะครับ อันนี้ของเก่า ของเก่าก็ฉีกขาดนะครับ ถ้าเราอยากให้มันดีก็หยอดน้ำมันหน่อยหล่อลื่นนะครับ โอเคครับครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับเผื่อใครเปลี่ยนคอพัดลมนะครับ ก็มีขายนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ